มีคอมเมนต์ถามมาว่ามีหางปลาอาร์มทรงเดิมไหมคะ
โซนของผมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของโซนของผมหางปลาอาร์มทรงเดิม โหรุ่นอะไรวะเนี่ยรถรุ่นอะไรไม่รู้รุ่นอีกหางปลาอาร์มทรงเดิมนะครับไม่มั่นใจเลยต้องมาลื้อเอานะครับของ ของโซนของผมนะมีเยอะมากเลยตอนเนี้ย เยอะแบบเยอะจริงๆนะครับเยอะใครสนใจนะครับมาลื้อได้ตอนเนี้ยเปิด ผ้าใบนะครับปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะตอนนี้เดี๋ยวฝนจะตกใกล้ๆหน้าฝนแล้วของนะมีเยอะมากนะครับหางปลาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่บางทีก็เจอเนี่ยอย่างขาตั้งเนี่ยก็งานใหม่ เนี่ย ของมันเยอะนะครับของมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครอยากลื้อนะมาลื้อได้เลยนะครับของโซนของผมนะอยู่ที่จังหวัดชัยนาทอำเภอหนองอุโมงค์นะครับก็สามารถมาลื้อได้นะครับมาลื้อได้ทุกวันเลยนี่เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันปิดเปิดทุกวันดีกว่า นี่ของเยอะมากเดี๋ยวพาดูหน่อยแล้วกัน นี่งานปงงานเปลือกนะครับจริงๆงานใหม่นะเนี่ยพวกนี้คืองานใหม่นะครับ นี่อกโซนิก อันนี้งาน พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยอันนี้จริงๆอ่ะเป็นงานเบิกคู่นะ โคตรแพงเลย งานปีกก้างคู่ อี ซี เอ็กซ์ เนี่ยงานใหม่นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้เลยของเยอะมากนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมาหน้าร้านก็ทักหาแอดมินขอพิกัดได้นะครับหรือว่าจับพิกัด BOYBIKESHOP หรือว่าเจ๊ไฟผมจบมาได้เลยนะครับไป